One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องป่องปายสู้ขู่สุคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้กำลังจะพาไปเลาะที่ไหนนะคะ หาที่คุยกันที่สวยๆงามๆนิดนึงนะคะ ตามโตโต้ไปเลยเด้อจ้า ทุกคนค่ะ พอฤดูนี้มาก็ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ ต้นไม้ก็เขียว ขจีกันทั่วค่ะ วันนี้อากาศประมาณ ยี่สิบแปด องศาเลยทีเดียวนะคะ กำลังแดดขึ้นมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เราก็จะเดินเดินเดินไปด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ ไปเที่ยวกับโตโต้นะคะ อาคารใหญ่ๆที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้านู่นคือบ้านพักคนชรานะคะ หรือว่าศูนย์ดูแลคนป่วยคนแก่คนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ ส่วนมากเมืองนอกก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าลูกเต้าไม่ได้ดูแลเหมือนทางบ้านเราก็จะเข้าศูนย์นี้ล่ะค่ะ ลูกก็จะมาเยี่ยมเสาร์อาทิตย์กันนะคะ ตรงนี้ก็มีแพทย์หมอพยาบาลดูแลกันครบวงจรเหมือนกันค่ะ ทุกคนค่ะ นะคะ เห็นอะไรก็จะถ่ายตามทางให้กันดูไปเรื่อยๆเด้อค่ะ แดดดีได้ใจมากวันนี้ฟ้าโล่งมากนะคะ ไปน้ำกันค่ะหาหมองเว้าพื้นคนก่อนค่ะพี่น้องปองป่ายค่ะมีแนวมาเว้าสู่ฟังเด้อค่ะเดี๋ยวหอดหมองสักก่อนจังเว้ากันเนาะค่ะตามไปก่อนเด้อจ้าตอนนี้เขามาในสวนแล้วเด้อค่ะพี่น้องป้องปายค่ะเดี๋ยวโตโต้สิพามาเฮ็ดหยังนะคะเดี๋ยวจังเบิ่งไปน้ำกันเด้อจ้าเดี๋ยวจะพามาเลี้ยงเป็ดหน่อยหนึ่งนะคะวันนี้โตโต้ได้ขนมปังมาด้วยค่ะเป็ดป่านกป่าห่านป่ากำลังเยอะเลยนะคะทุกคนค่ะมาครับพี่น้องมาเลี้ยงเป็ดน้ำกันเด้อจ้ามาเลี้ยงเป็ดน้ำกันค่ะมื้อนี้พอดีได้ขนมปังมานะคะบ่ได้ตั้งกล้องดอกค่ะพี่น้องค่ะก็เลยต้องโยนแบบนี้ไปเลยค่ะเป็ดฝรั่งก็ต้องกินขนมปังนะคะถ้าเป็ดไทยก็กินข้าวค่ะข้าวเปลือกค่ะข้าวเป็ดไทยนะคะโตโต้ว่าจะเป็นนั่งริมลำธารนะคะแต่ห่านมันดุมากค่ะวันนี้มันหายมากสงสัยมันมีลูกน้อยทางพุ่นนะพี่น้องป้องไปค่ะมันแลนใส่โตโต้ก็เลยบ่ได้ไปเลยค่ะผ่อนคลายอารมณ์นะคะมาเจอสิงสาราสัตว์เจอลำธารหนองน้ำเลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาก็ว่ากันไปเนาะค่ะสวัสดีอีกรอบเด้อจ้าพี่น้องป้องปายขาตอนนี้โตโต้ก็มานั่งอยู่กลางสวนแล้วเด้อจ้ามาเลี้ยงเป็ดแป๊บหนึ่งนะคะมาเลี้ยงเป็ดน้ำกันค่ะ มาเลี้ยงเป็ดค่ะเอาถุงมาสลายถุงพร้อมนะคะเจ้าน้อยก็สิจับเมียจากสองสามโตนะคะ พอได้ลาบเมื่อแรกนะคะพี่น้องค่ะสิจับไปจากสามโตเนาะค่ะ บอกไปแต่บ่ได้บุญให้นะคะมาเลี้ยงเป็ดมาเอาบุญเอาท่านได้ว่าสิจับเป็ดเมียนะคะพี่น้องค่ะเอา มามาหลายแต่เนาะบาทที่นี่สิว่ามาลุ่มกินฉันซะบ่ จริงๆแล้วเป็ดป่าเป็ดสงวนนะคะเป็ดพวกนี้บ่มีสิทธิ์จับกินนะคะเป็นสัตว์สงวนค่ะเป็ดป่าห่านป่านกป่านะคะเขาอนุรักษ์ไว้นะคะ เอาเอาเอา เอานี่กินกินเข้าไป กินเข้าไปกินอยู่มือฉันนี่มามากินมากินเอาเอาไปกินลงไป เอา มาอยู่กับสิงสาราสัตว์กับเพื่อนใจพี่น้องป้องไปค่ะ บริคิดหยังหลายค่ะแล้วเวียกแล้วงานแล้วหยังแล้วก็ออกมา สร้างอากาศดีๆนะคะอีกสองสามมื้ออากาศก็สิลงอีกแล้วนะคะเอาเอาเอา กินลงไป เอา กินค่ะกินค่ะหนู กินลงไปค่ะหนูค่ะเอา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 กินลงไป กินแล้วใหญ่ก็สิจับเนี่ยจักสามโตห้าโตนะคะพี่น้องป้องไปค่ะมาเลี้ยงเป็ดน้ำนางจ้ามานี่ค่ะ เอา เหมือนแล้วจ้าเหมือนแล้วจ้าเหมือนแล้วสวยเหมือนแล้วค่ะ เอามาเครื่องถุงกับเหมือนเราละขนมปังนะเป็ดฝรั่งกินขนมปังนะครับเป็ดไทยกินข้าวเปลือกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อนี้มาเลี้ยงเป็ดแล้วก็มีแนวมาเว้าสู่พี่น้องป้องไปฟังนิดหนึ่งนะครับพี่น้องป้องไปค่ะ เว้าเรื่องแฟนของโตโต้นี่แหละค่ะหาหมองเว้าพื้นผัวนิดนึงนะคะมานั่งท่ามกลางฝูงเป็ดเนาะค่ะ เว้าแข่งเสียงเป็ดหน่อยหนึ่งเสียงนำผุนิดหนึ่งเด้อจ้าวันนี้นอกบ้านจ้านอกบ้านนะคะ สามีโตโต้จริงๆแล้วนะคะก่อนหน้านี้เขาก็เคยมีแฟนเก่ามาก่อนนะคะก่อนจะมาเจอโตโต้ เขาก็เคยมีแฟนมา สองสามคนอยู่ค่ะแต่ว่าคนล่าสุดเพิ่นก็อยู่กันเป็นสิบ กว่าปีพุ่นละจ้าที่เพิ่นก็เลิกล่าจบสิ้นกันไปเนาะค่ะ บาทนี้ก็ สำหรับโตโต้กับแฟนจริงๆก็ไม่เคยได้เช็คมือถือเช็คคอมพิวเตอร์อะไรกันดอกค่ะ เขาก็หึงหวงกันพอดีพองามนะคะ แต่ว่ากับพักหลังๆมานี่ล่ะค่ะพี่น้องป้องไปค่ะ ก็รู้อยู่หรอกค่ะว่าเขาติดต่อกับแฟนเก่าอยู่แต่ว่าไอ้ ก็บ่ได้ว่านะคะแต่ว่าแฟนเก่าก็จักว่าแนวใดห้าลังเทียก็ว่าอยากมากินข้าวนำเขาก็จะว่ามีแฟนใหม่ไปเลี้ยวหรือบ่ก็บ่รู้ห้าลังเทียก็อยากมาพ้อนั่นอยากมาพ้อนี่กันนะคะนัดแนะกันนะครับพี่น้องป้องปายขาเก่าก็คือเก่าใหม่ก็คือใหม่เนาะค่ะพี่น้องป้องปายขาโตโต้ก็บ่ได้ว่าหยังดอกค่ะแต่ว่าบาดนี้สิมาเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือว่าอยากได้กันขึ้นก็บ่ฮู้นะคะแต่น้อยเฮาก็สิบ่ได้เป็นไอ้นางกอดทะเบียนสมรสบ่ครับพี่น้องป้องปายค่ะเราเป็นเมียแต่งเมียทะเบียนสมรสนะคะว่าซั่นว่าเขาก็อยากพ้อกันอีกแต่ว่าฝรั่งจบสิ้นก็คือจบสิ้นไปโตโต้ก็เสียอยู่ดอกว่าค่ะเขาก็เว้าอยู่ดอกว่าบ่มีหยังเกิดขึ้นในกอไผ่ว่าซั่นว่าเนาะค่ะแต่ว่าบางเที่ยเฮาก็เบื่อนะคะใหม่ก็ใหม่เก่าก็เก่าบางเที่ยก็อยากจบที่สิ้นกันไปเลยนะคะบ่อยากมาวุ่นวายกันเนาะค่ะพี่น้องป้องปายค่ะแต่ว่านี่ได้ยินว่าอีกมื้อสองสามมื้อนี่โตโต้กะกับแฟนก็สิไปเที่ยวทางทะเลทางเกาะของเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์กันเนาะค่ะได้ยินยินว่าอยากไปนำว่าจังใดนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเว้าบ่เคลียร์บ่หยังนะคะโตโต้บ่อยากนี่หรอกค่ะอยากไปกันเองไปกลุ่มกับหมู่กับพวกค่ะไปกันสามสี่คนนะคะจังสิม่วนเดี๋ยวแฟนเก่าแฟนหยังไปนำมันก็สิวุ่นวายโตโต้คิดว่านะคะวันข้างหน้าสายตรงสายตาเด้ก็สิตามองตาจ้องมองกันว่าซั่นบ่เขาบ่เฮาก็สิว่ากันอีกนะคะนั่นล่ะตัวข้าก็เริ่มเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมามื้อนี้ก็เลยมีประเด็นขึ้นมาเว้าสู่พี่น้องฟังมานั่งเว้าอยู่กลางสวนนี่ล่ะค่ะหั่นล่ะค่ะเรื่องแฟนเก่าของพ่อใหญ่โตโต้ผู้ปัจจุบันนี่เด้อค่ะสามีปัจจุบันจักว่าสิเป็นแบบใดดอกครับพี่น้องป้องปายขาวจังว่ากันในวันข้างหน้านะคะเกิดหยังขึ้นก็เกิดเนาะค่ะแต่ว่าก็รู้ว่าเพิ่นติดต่อถามข่าวสารสุขทุกข์ดิบกันอยู่เนาะค่ะในความที่เขาเคยอยู่นำกันเขาก็เป็นห่วงกันอยู่หั่นล่ะเนาะค่ะเขาย่านเฮามาหลอกมาตั๋วมานู่นมานี่กันนะคะก็เลยหาหม่องเว้าพื้นผัวมาเลี้ยงเป็ดพร้อมหยังพร้อมนะคะให้พี่น้องได้ชมธรรมชาติไปนำกันนำนะคะมื้อนี้นะคะเห็นข้างนอกแด่หยังแน่ว่ากันไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะทางเทียกะนางอ่านคอมเมนต์กันตาสมตาหวานถึงยิ้มถึงหัวแดอยู่เด้อเพื่อนแฟนตัวโตเห็นงุมงมยิ้มยิ้มก็ได้เนาะค่ะแต่ว่าเฮากะบ่ต้องไปเช็คอีหยังเขามากมายดอกค่ะมือทงมือถือสิ่งต่างๆแล้วก็ให้ความสะดวกแก่กันเพราะว่าวันข้างหน้าเขามาเช็คเข้าก็สิยากอีกบ่ต้องเช็คกันดีกว่านะคะอยู่กันกับปัจจุบันเราก็เห็นกันแบบนี้เราก็เว้ากันมีปัญหาหยังก็เว้ากันแต่ส่วนมากฝรั่งมันก็เว้าทั้งนั้นแหละค่ะแต่ว่าวันข้างหน้าสิเป็นจังใดกะสิเว้าสู่พี่น้องฟังเรื่อยๆเด้อจ้าพี่น้องป้องปายค่ะค่อยติดตามตอนต่อไปเด้อชีวิตเทยไทยจะเป็นลักษณะไหนแบบไหนแล้วก็จะผสมผสานกับที่ท่องเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ตรงสวยบ้างไม่บ้างก็ให้ดูกันไปเลยนะคะหลากหลายที่เพราะว่าตอนนี้เนเธอร์แลนด์ก็เริ่มเปิดขึ้นมาหลากหลายอย่างแล้วตอนนี้ก็ไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้วนะคะถ้าใส่หน้ากากอนามัยส่วนมากตอนนี้ก็ใส่เฉพาะรถไฟรถทัวร์แล้วก็โซนทางสนามบินเท่านั้นค่ะสถานที่ทั่วไปก็กำลังเปิดขึ้นมาอิสระเสรีนะคะ เดี๋ยวตัววันไหนโตโต้ไปเที่ยวเมืองไหนไปตรงไหนก็จะถ่ายให้กันดูผสมไปด้วยนะคะมีเรื่องเล่าก็จะเล่าสู่กันฟังไปเรื่อยๆค่ะ นะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เบิ้งวิวทิวทัศน์ไปจนจบคลิปไปเลยเด้อค่ะบานนี้พี่น้องป้องไปค่ะ คนก็กำลังมาหาเลี้ยงเป็ดกันหลากหลายคนนะคะ คนก็เอาขนมปังมากันคนละห่อคือกันค่ะ ก็มีฤดูนี้แหละค่ะที่คนเอาอาหารมาให้เยอะถ้าฤดูหนาวหรือว่าหิมะลงมันก็ลำบากของพวกสิงสาราสัตว์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ รู้อยู่ว่าน้องบ่แม่นตัวจริง อยากบอกจากหัวใจยิง บ่ฮักให้จริงบ่ยอมปล่อยตัว จริงใจแล้วจบบ่อยากสิเก็บเอามาพันพัว เราจมกันแล้วทุนัวน้องยอมทอนตัวเพื่อพ้น ทางใจ